โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะใน GAP Random อีกแล้วนะครับผมนี่ <laughs> โอ้โหมีเบคอนวิ่งผ่านหน้าไปเมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่ผ่านหน้าสิต้องบอกว่าผ่านหลังนะฮะใช่วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผม map Escape the Ancient Pyramid Obby นะครับผมใช่หรือว่าหนี หลบหนีออกจาก พีระมิดโบราณนะครับผมใช่ โอเคซึ่ง ที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือเราอยู่หน้าพีระมิดนะทุกคนดูนะตอนนั้นมีพีระมิดนะฮะแล้วก็มีรูปปั้นอัศวินอยู่2ตัวนะครับซึ่งเจ้ารูปปั้นอัศวิน2ตัวนี้มันเป็นรูปปั้นอัศวินยุค ของไอ้นี่ไม่ใช่เหรอยุคอัศวินนะครับใช่มันเป็นรูปปั้นอัศวินนะฮะ ยุคดาบของ โลกตะวันตกนะฮะแต่ว่าอันนี้มันเป็นพีระมิดของ อินเดีย <laughs> ทำไมมันถึงปนกันนะทุกคน นั่นนะสิผมก็ไม่แน่ใจนะครับมันอาจจะโบราณมากๆก็เลยผสมผสานกับ อารยธรรมหลายๆอารยธรรมก็เป็นได้นะครับโอเคถ้างั้นเราก็วิ่งเข้าไปในประตูกันเลยนะซึ่งตอนแรกมันจะมีให้กดปุ่มตรงนู้นเว้ยแต่ว่ามันมีลูกศรบอกผมรำคาญลูกศรผมก็เลยไปกดก่อนแล้วค่อยมาเปิดอัดคลิปนะฮะใช่ไปกันเลยลุย ลุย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 ไหนขอดูซิว่าในพีระมิดโบราณนั้นมีอะไรนะอ้าว อ๋ออันนี้ที่เราออกมาใช่ไหม ตรงนี้คือทางที่เราเข้ามาทุกคนไม่ใช่ทางที่เราออกมาพูดผิด แล้วเรากลับออกไปแล้วไม่ได้ด้วยใช่ไหมแสดงว่าประตูมันปิดแล้วนะฮะโอเคปะอันนี้น้ำมะเนือกสีเขียวนี่ห้ามโดนใช่ไหมด้วยสัญชาตญาณและประสบการณ์ในการเล่น แมปปากัวบี้มากว่า500ล้านปีของผมบอกได้เลยว่า มันต้องโดนไม่ได้แน่นอน <laughs> นะฮะคือ500ล้านปีในไหนเหรอ500ล้านปีใน เขาเรียกไง ในเนี่ย ในอะไรนะ ใน เกมไอ้นั่นอะ Roblox ทุกคนเกม Roblox <laughs> ซึ่ง500ล้านปีในเกม Roblox นี่น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งของโลกจริงนะฮะ <laughs> โอเคเราจะต้องปีนไอ้นี่ไอ้ ไม้เถานะฮะเราปีนมาละต่อไปอะไรเนี่ย ผมว่ามันต้องหักแน่ๆเลยทุกคนหักไหมไม่หักนะฮะผมเดาผิดโทษที นะฮะ ใช่เพราะว่าประสบการณ์500ล้านปีเนี่ย Roblox ผมมันน่าจะน้อยเกินไปนะฮะเพราะมันเท่ากับชั่วโมงเดียวในชีวิตจริงโอเคอุ้ย อะไรครับเนี่ย มีก้อนไอ้นี่กิ้งไปกิ้งมาแบบกิ้งไปกิ้งกลับได้ด้วยนะฮะ มันกิ้งไปกิ้งกลับด้วยพลังงานบางอย่างทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่าพลังงานอะไรแต่ว่ามัน น่ากลัวเหลือเกินเฮ้ยทันไหมทันไหมอ้าไม่ทัน งาฮะผมตุยแล้วเมื่อไหร่ผมจะเกิดโอเคเกิดละทุกคน ผมว่าเราต้องแบบ ต้องรอให้มันกลับมานะทุกคนแบบว่าเราไปใช่ไหม ให้มันกลับมาแล้วเราค่อยวิ่งไปนะครับ น่าจะได้ถ้าวิ่งตามตูดมันน่าจะไม่ทันนะฮะ นี่ไงนี่ไงใช่จริงๆด้วยนะฮะ ทีนี้ก็รอให้มันกลับนะฮะเมื่อกี้เราใจร้อนเกินไปทุกคนนะฮะ ใช่ไม่น่าใจร้อนเลยเนาะอันนี้แท่งอะไรวะเนี่ยห้ามโดนใช่ไหมไอ้แท่ง ถ้าโดนจะเกิดอะไรขึ้น นะฮะลองดูดิปึ๊กโอ้ย โอเคเข้าใจแล้วไม่น่าลองเลยทุกคน <laughs> ตายฟรีเลยผมก็กำลังงงว่าเอ๊ะไอเชือกธรรมดาธรรมดานี่มันจะทำให้เราตายได้ไงอ๋อมันเป็นเชือกกับดักทุกคนถ้าเราโดนแล้วเนี่ยไอแท่งๆไม้ที่มันกั้นลาวาอยู่มันจะหายนะครับแล้วเราก็จะตกลงไปใต้โอเค โอ้สมกับเป็นกับดักโบราณไม่ใช่เลเซอร์นะฮะเพราะถ้าเป็นเลเซอร์แล้วก็มันน่าจะไม่เข้ากันกับพีระมิดสุดๆนะฮะ โอเคกระโดดไปฮึบ ฮึบ ฮะ ไปไหนต่ออ๋อนี่ไงมีรูนะฮะลงรูไปเลยสวัสดีครับ คุณนักประจนภัยนะฮะ โอเคเขาบอกว่า ให้กดปุ่มนะฮะ กดปุ่มละลงหลุมนะลงหลุมหลุมเปิดละ แต่ว่า cutscene โคตรนานเลยทุกคนผมจะตาย cutscene นี่แหละ <laughs> อุ้ยเกือบนะฮะ cutscene นานมากนะครับแล้ว cutscene มันไม่หยุดไอ้นี่ด้วยไม่หยุดไอ้ก้อนเนี่ยสวัสดีครับคุณผู้หญิงสวัสดีครับมีเพื่อนออกเดินทางเลยเว้ย อ่าฮะอู้ เราต้อง ระวังไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ก้อนนั่นไง <laughs> คุณผู้หญิง <laughs> ผมบอกแล้วไงว่าเราต้องระวังคุณผู้หญิงทำไมคุณไม่ฟังผมนะฮะ ผมลืมไปคุณผู้หญิงแกน่าจะไม่ได้ยินเพราะเราไม่ได้ ไอ้นี่กันไม่ได้แบบมาเล่นเกมด้วยกันนะฮะ เขาน่าจะไม่ได้ยินนะผมไม่ได้เปิดไมค์ในเกมด้วย โอเค ไปกันอุ้ยนี่อะไรทำไมมองอะไรไม่เห็นเลยอ๋อ เป็นมุมเปลี่ยนฉากนี่เองนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยนี่ยายแมงมุม ต้องใช้ดาบเพื่อฟันเราไม่มีดาบนั้นแสดงว่าเราต้องเดินถอยหลังกลับเพื่อไปเอาดาบนะฮะนั่นไงตอนนั้นมีกล่องสมบัติผมว่ามันจะต้องมีดาบอยู่ในกล่องสมบัติแน่ๆเลยนะฮะโดยประสบการณ์500 ล้านปีใน Roblox ของผมนะฮะ เย้ในนี้ต้องมีดาบแน่นอน ใช่ไหมเยี่ยม วู้ฮู้นะฮะ ดาบมาเลยจ้าจ้า ชาชา ชา ชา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 หวดเป็นจอมยุทธเลยนะฮะอุ้ย เดี๋ยวเราต้องวิ่งหลบใช่ไหมเอาดาบตีได้ปะผมว่าไม่น่าได้นะเราไม่น่าเอาดาบตีเหมือนลูกเบสบอลได้ทุกคน เราต้องหลบเนาะดาบตีนะตีไม่ได้จริงด้วยนะฮะ ดาบตีนะตีไม่ได้จริงด้วย <laughs> <laughs> โอเคลงมาแล้ว ชึบอู้ทำไมท่าลงเท่นะฮะ ท่าลงอย่างเท่เลยว่ะทุกคนเมื่อกี้แบบลงแบบท่า superhero landing นะฮะ โอเค ชั่วชั่วชั่วลงไปเลย หาทางออกในเข้าวงกตอุ้ยตรงนั้นมีทหารอุ้ยตรงนี้ก็มีชั่ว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  เราไม่มีโล่ทุกคนเราเสียเปรียบเขามีโล่ แต่ผมอยากสู้เลือดเรารีไหมทุกคนเหมือนเลือดเราจะไม่รีชั่วชั่วชั่วเอ้ยโอ้ยเยอะเกินโอ้โหผมโดนลุมเลือดผมเหลือครึ่งหลอดนะฮะผมว่าเราต้องระวังหน่อยแล้วเหมือนเลือดเราจะไม่รีทุกคนอุ้ยมีมาอีกละ ผมว่าเราวิ่งแบบไม่สนเขาดีกว่านะฮะ อย่าสนเขาให้มากนักเดี๋ยวเลือดเราจะหมดตัวตายไปก่อนนะครับเราต้องหาทางออกอุ้ยตรงนี้ก็มีอย่าตามฉันมาอย่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมเหมือนผมเป็นทาง นี่น่าจะเป็นทางออกนะผมว่า ใช่ไหมใช่จริงด้วยนะฮะ เลือดเกือบหมดตัวตายโอ้กับดัก ดีนะเนี่ยที่ผมไม่วิ่งทะเลอทะล่าถ้าผมวิ่งทะเลอทะล่าไปผมคงตายไปแล้วนะฮะ อึ๊บอึ๊บตรงนี้ก็มีกับดักไฟ ไฟบรรลัยกันเอาดาบไปลนไฟมันจะได้ร้อนอะ ผมตาย ผมเอาดาบไปลนไฟแต่ผมไม่ได้เอาตัวผมไปลนไฟนะเมื่อกี้แล้วผมตายได้ไงนะฮะ โอเคผมว่าเราเลิก เล่นดีกว่า <laughs> เลิกเล่นนี่หมายถึงคือเลิก เล่นดาบนะฮะใช่เลิกเล่นดาบดีกว่าทุกคนอุ๊ยเอ้าตายอยู่ดี ทำไมไฟมันไวจังเลยอ่ะ นะฮะ เมื่อกี้มันแป๊บเดียวเองนะ โอเค ไปไปไปนี่นะมันแป๊บเดียวเองอ่ะ มันปูดปูดปูดแป๊บเดียวเองทุกคน ฟุบวิ่งได้ละนะฮะ ปึ๊บ เอาละ หลบให้ดีๆนะฮะโอ้ยทำไมคุณนักประจนภัยมาไวจังเลยสวัสดีครับ เก็บทอง20เม็ด ได้ จัดไปตรงนี้มีเก้าอี้พระราชานะฮะ พระราชาเอ้ยแต่ว่าที่นี่มันอียิปต์ไม่ใช่เหรอเป็น พีระมิดถ้าเป็นพีระมิดมันต้องเป็น อันนี้เขาเรียกไงนะตุตันคามุนตุตันคามุยตุตันคาเมน <laughs> คามุยนี่มันไม่ใช่นะอันนั้นมันโจร Facebook คามุยเนี่ยนะฮะ พระตุตันฟาโรนะฮะใช่ใช่ แต่ว่าทำไมใช้เก้าอี้ราชาทั้งที่เป็น ฟาโรห์น่าจะเป็นคนปกครองที่นี่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันฮะหรือไม่อาจจะเป็นเหมือนที่ผมพูดตอนแรกก็ได้เพราะว่า เกมนี้มันบอกว่ามันเป็น ancient ใช่ไหมแบบว่าเป็นพีระมิดที่เก่าแก่นะครับมันอาจจะแบบ เก่าแก่จนถึงขั้นที่ว่า สามารถมีอารยธรรมหลายๆที่มารวมกันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ ฮะ ในระหว่างที่เราบ่นๆอยู่นี้เราก็ได้ ทองครบ20ก้อนละนะฮะ โอเคที่ไหนอะ ไงเรามาโผล่ในคุกนะฮะ เรามาโผล่ในคุกเฉยอ๋อนี่ตัวนี้มีคันโยกนะฮะ เรามาโผล่ในคุกแต่ว่าในคุกมีคันโยกเปิดประตู <laughs> แปลกๆนะครับเนี่ยอันนี้แหละ ฮะไม่ได้นะครับมันเป็นกำแพงแตกเฉยๆน่าจะเป็นแค่แบบ ทำไว้เพื่อความสวยงามทุกคนอุ๊ยอะไร ต่อสู้ หรือเปล่าเพราะตรงนั้นมีรูปทหาร5คนใช่จริงด้วยเราต้องฆ่าทหาร5คนเพื่อเอาชีวิตรอดใช่ไหมอุ๊ย เซ็งมากเลยเราไม่สามารถกันการโจมตีได้ทุกคน อ๋อมันจะเกิดใหม่เรื่อยๆ ขาดอีกคนเดียวทุกคน มาไหนอีกคนนึงมาเร็วๆมาเร็วๆหนีอีกคนไม่เอาแล้วถอยไปโอเค ดีนะเนี่ยที่เขาเข้ามาในห้องนี้ไม่ได้นะอันนี้ปุ่มอะไร กดเลย อ๋อ ปุ่มบันไดนะครับมันเปิดบันไดแล้วเรียบร้อย เราจะต้องขึ้นบันไดไปข้างบนใช่หรือไม่ดูจากทรงแล้วน่าจะใช่นะฮะไปกันเลย ฮึบ ผมชอบท่าปีนผมจังเลยทุกคนเหมือนกบเลยนะ <laughs> ฟุบ โอเค ค่าใยมุมตรงนั้นมีต้องฟันใช่ไหมต้องเอาดาบไปฟันเนาะเพราะมันมีปุ่ม เหมือนให้กดนะฮะคิดว่าฮึบ ฮึบฮึบ ฟันฟันฟันอ้าวฟันไม่ได้กดอย่างเดียวเหรอ อ๋อเราต่อยนะครับใช้หมัดต่อยโอ้โหถ้าหมัดเราแรงขนาดนี้เราจะเอามีดมาทำไมวะทุกคน นั่นดิตรงนี้มีทางออกได้ไหมออกไม่ได้เป็นทางออกปลอม <laughs> เราต้องมาทางนี้นะฮะ รอก่อนรอมันล่วงลงมาแล้วก็ไปตอนมันขึ้น เราเอาชัวร์ทุกคนเราเอาชัวร์อะ เอาตายได้ไงมันขึ้นไปแล้ว เกม โอ้โหทุกคนเมื่อกี้มันขึ้นไปแล้วนะ ฮะ เมื่อกี้เนี่ยมันขึ้นไปประมาณเนี้ยจนตัวผมน่าจะเดินผ่านได้แต่ผมกลับตายนะฮะผมงงมากเลยทุกคน เป็นอะไรเนี่ยถ้าเกิดเมื่อกี้ผมเดินผมตายนะ เนี่ยถ้าเดินตอนนี้ตายนะต้องแบบรอให้มันขึ้นไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยเดินถึงจะรอดนะฮะอุ้ยข้างหน้ามี RPG เอะ ในนี้เป็นพีระมิดแต่มี RPG แปลกจัง ถ้าเป็นธนูจะไม่บ่นเลยแต่นี่ RPG ทุกคน <laughs> ผมพอจะเดาได้ว่าจะต้องเป็น boss fight แต่จริงๆคุณควรจะเปลี่ยนจาก RPG เป็นธนูนะเพื่อให้มันสมกับ boss fight ของโลกแบบพีระมิดนะฮะอียิปต์ใช่อุ้ยทำไม RPG แรงจัง <laughs> อ่ะเฮ้ยอู้บอส พีระมิด บอสไอ้นี่ฟาโรห์มีปืนกล <laughs> ฟาโรห์ถือ minigun <laughs> โอ้ย ฟาโร high technology นะฮะนี่เราอยู่ใน Ancient Pyramid จริงๆเหรออยู่ที่พีระมิดเก่าแก่จริงๆหรือทำไม <laughs> ฟาโรห์มี <laughs> แล้วผมยิงเขาไม่ตายด้วย เขาแบบยิงแขนไม่โดนอ่ะ ทำไมยิงไม่โดนแขนเลยวะตายละนะฮะ กว่าจะตายอ้าวพอเขาตายปุ๊บเรา warp มาเลยนะฮะ warp มาที่ไหนก็ไม่รู้ โอเค ปึ๊บไปเร็วไปเร็วไปเร็วลูกตุ้มนะฮะแหนมตุ้มจิ๋ว เร็ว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 เดี๋ยวโดนลูกตุ้มฆ่า ลูกตุ้มลูกใหญ่นะฮะ ลูกใหญ่มากๆถ้าโดนทีน่าจะแบบ ตัวปิวนะฮะอึ๊บอันนี้ โอเคเราต้องปีนขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะโอเคผมนึกว่าผมจะโดนไอ้ก้อนๆนั้นไถหน้ากระเด็นแล้วเพราะว่ามันเหมือนมันจะสูงเท่าหัวผมเลยไม่ได้สูงเท่าหัวเนาะแต่แค่เหมือนจะถึงนะฮะนี่ดูดิเฉียดหัวพอดีเลยนะฮะทุกคนถ้าเราสูงกว่านี้นิดนึงผมว่าเราไม่สามารถผ่านที่นี่ได้นะเพราะว่าหัวเราจะติดนะครับ โอเคตรงนี้ดูยากอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยใช้เวลา ค่อนข้างใช้เวลาโอเคถึงละ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดออกมาแล้วสวัสดีครับคุณนักผจญภัย ดวงตานะครับดวงตาอะไรเนี่ยดวงตาเซารอนหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย เอาตาย ตายได้ไงอ่ะ ดวงตาเมื่อกี้มันไม่โดนผมเลยนะทุกคนแต่ผมตายนะผมงงมาก โอเค ผมค่อยๆไปก็ได้ นะฮะ เกมนี้แอบขี้โกงนิดนึงเว้ยนะฮะมันขี้โกงตรงที่จริงๆเราไม่ควรโดนแต่เราก็โดนนะเพราะงั้นเราต้องเผื่อทุกคนต้องเผื่อ หรือผมปิงวะนะฮะผมอาจจะปิงก็ได้นะครับอินเทอร์เน็ตผมอาจจะปิงก็ได้ก็เลยตายโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ เอาคิดเข้าข้างเกมหน่อยแล้วกันนะฮะ โทษเน็ตตัวเองไปละ <laughs> แต่ผมว่าเน็ตผมไม่น่าปิงนะเน็ตผมก็แรงอยู่นะฮะ โอเคไปแต่เราไม่ว่าสาเหตุจะเกิดด้วยอะไรแต่เรารู้แล้วว่า เราไม่โดนแต่ว่าแค่อยู่ใกล้ๆเราก็ถือว่าโดนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องเล่น safe มากๆต้องแบบค่อยๆไปทีละจึ๊กทีละจึ๊กนะฮะ ไม่ต้องรีบร้อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตายทุกคน ค่อยๆไป หลบเลี่ยงดวงตาเซารอน นะฮะ ดวงตาเซารอน The Lord of the Ring มาอยู่ในพีระมิดได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> พีระมิดนี่มันรวมทุกอย่างเลยนี่หว่าทั้งอัศวินยุคของแบบ ฝั่งตะวันตกอัศวินยุคไอเนี่ยยุคเหล็กนะฮะแบบใส่ชุดเกราะเท่ๆแล้วก็ มีทั้งดวงตาเซารอนแล้วก็มี อะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะ ที่นี่มันรวมทุกอารยธรรมจริงๆ โอ้มีแคมป์ด้วย แสดงว่ามีคนเคยมาถึงที่นี่แล้วนะฮะ ซึ่งผมขอเดาว่าไอ้คนที่เคยมาถึงที่นี่ก็คือเจ้า นักผจญภัยคนนั้นแหละนะครับ ที่เราเดินไปเจอเขาบ่อยๆเขาน่าจะมาก่อนเราแล้ว ปึ๊บแล้วอีกไม่นานเราจะไปเจอเขาข้างหน้าแน่นอนนะฮะ เพราะว่าเราเจอเขาข้างหน้าบ่อยมาก <laughs> อุ้ยปีนผิดทาง ปีนผิดทางอุ้ยปีนไม่ขึ้นเมื่อกี้ โอเค ผมชอบท่ากระโดดกบผมจังเลย กระโดดกบปีนป่ายนะฮะ แต่ว่า มันไอ้นี่เว้ยทุกคนมันมีบั๊กนิดนึงก็คือเวลาปีนบางครั้งมันปีนไม่ติดอุ้ยตรงขวามีกุญแจนะครับ เก็บไปก่อนไม่รู้เหมือนกันเอาไปทำอะไรแต่เก็บไปก่อนนะ โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าทำอะไร เพราะว่ามันมีลูกศรบอกนะฮะ ใช่ มีลูกศรแล้วมีพ่อสอนไหม <laughs> มุกอะไรเนี่ยนะฮะ โอเค เอาชนะแล้วเหรอ เอาง่ายเกิน โอ้โห เราหลบหนีมาแล้ว แล้วผมคาดผิดทุกคน ผมบอกว่าเราน่าจะเจอกับนักผจญภัยที่เข้ามาก่อนเราข้างหน้านี้ แต่เราไม่เจอว่ะ สงสัยพี่แกออกเกมไปแล้ว <laughs> นะฮะ โอเค เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับแบบนี้นะครับผม Escape the Ancient Pyramid Obby นะครับ สนุกไหมผมก็ คิดว่าไม่ค่อยมันเท่าไหร่แต่ว่า ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ